เล่นพิคเคิลบอลเดี่ยวนับคะแนนยังไง ไปดูกัน
Pickleball Easy สนับสนุนโดย sixzeropickleball
สวัสดีครับ ผมสาม Dink a lot วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับคะแนนในกีฬาพิคเคิลบอลแบบเล่นเดี่ยวกัน แต่ก่อนหน้านั้นจำไว้นะครับว่าในกีฬาพิคเคิลบอลฝั่งเสิร์ฟเท่านั้นถึงจะได้แต้ม ถ้าเป็นฝั่งรับถึงจะชนะก็ไม่ได้แต้ม การเล่นเดี่ยวจะนับคะแนนทั้งหมด สอง เลข เช่น ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สาม โดยเลขตัวแรกคือคะแนนของฝั่งที่เสิร์ฟ และเลขตัวที่สองคือคะแนนของฝั่งรับ และตำแหน่งการยืนของผู้เสิร์ฟจะเปลี่ยนไปตามคะแนนของผู้เสิร์ฟ โดยถ้าคะแนนเป็นเลขคู่จะต้องเสิร์ฟทางด้านขวา แต่ถ้าคะแนนเป็นเลขคี่จะต้องเสิร์ฟทางฝั่งซ้าย เดี๋ยวลองมาดูการเล่นจริงกันเลยดีกว่า เริ่มเกม คะแนนจะอยู่ที่ศูนย์
Zero zero.
ศูนย์ ผมจะเสิร์ฟที่ฝั่งขวา ต่อมาเมื่อผมชนะ จึงได้แต้ม คะแนนจะกลายเป็น หนึ่ง ศูนย์ ผมไปเสิร์ฟที่ฝั่งซ้าย ถัดมาเมื่อฝั่งตรงข้ามชนะ ฝั่งตรงข้ามจะยังไม่ได้แต้ม แต่ว่าจะได้เป็นผู้เสิร์ฟแทน และคะแนนจะกลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง ฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟที่ฝั่งขวา หากมีนยังคงชนะลูกนี้ต่อ คะแนนก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง หนึ่ง และมีนเปลี่ยนไปเสิร์ฟฝั่งซ้าย อย่าลืมนะครับว่าเราจะได้แต้มก็ต่อเมื่อเป็นผู้เสิร์ฟแล้วชนะลูกนั้น เกมทั่วไปมักจะเล่นจนถึง สิบเอ็ด แต้มนะครับ และตามมารยาทแล้ว ผู้เสิร์ฟควรจะเป็นคนขานแต้มก่อนเสิร์ฟเสมอ
หนึ่งสาม
และนี่ก็คือการนับคะแนนแบบเดี่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ ศูนย์ศูนย์สอง Pickleball Academy รับสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงโปร รายการ Pickleball Easy เริ่มง่าย เล่นง่าย เล่นได้ทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Pickleball Easy สนับสนุนโดย sixzeropickleball